สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกับบอนสีบ้านๆบอนสีอ่าสวยๆโบราณโบราณบ้านๆเรานะคะ วันนี้เนาะวันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันบอนสีแบบ สามารถเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงไม่ยากเลย วันนี้นะคะโปรโมชั่นของป้านันวันนี้ก็เจ็ดสิบทุกอย่างทุกกระถางนะคะ จับอะไรก็เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทค่าส่งก็เจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้เนาะเป็นบอนบ้านๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นบอนบ้านๆบอนโบราณนะคะ อ่าเดี๋ยว เบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะ เพื่อนๆท่านใดดูคลิปแล้วดูแล้วถ้ามีถูกใจก็สั่งป้านันได้เบอร์โทรเบอร์นี้เลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ สวนป้านันตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมามาแวะชมที่สวน เดี๋ยวป้านันคิดราคาแบบพิเศษเลยใครมารับที่สวนมาซื้อที่สวนคิดราคาพิเศษกันเลยนะคะ ให้ราคาหน้าสวนเลยนะคะ เพื่อแบบ จะได้ ช่วยค่าเดินทางเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามคลิปไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบบ ป้านันทำคลิปแล้วมีหน้าไม้ที่ถูกใจหน้าไม้ใหม่ๆ วันหลังก็จะได้เข้ามาดูมาเยี่ยมชมสวนป้านันอีกเนาะถูกใจก็จะได้เลือกซื้อกันเอาไปเลี้ยงไปดูกันนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีความสุขกับบอนสีเนาะได้เลี้ยงได้ดูได้ลุ้นสีกันนะคะ บางอย่างเนาะเราเลี้ยงปีนี้ไปออกสีปีหน้าก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋าอ่าแต่ว่าตอนแรกๆอะไม่สวยพอโตขึ้นเปลี่ยนใบเปลี่ยนสีมาสวยงามมากจำเขาเดิมไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันเลี้ยงไปนะบางทีแบบ พอเลี้ยงสวยแล้วหลงรักเขาอะแทบไม่อยากจะปล่อยเลยก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋าบางอย่างที่ว่าเขาจำนวนได้น้อยเนาะจำนวนได้น้อย แล้วเลี้ยงกว่าจะกัดสีบางทีนึกเสียดายเหมือนกัน อ่าเดี๋ยววันนี้เนาะป้านันก็จะมาแบ่งปันราคาแบบเจ็ดสิบบาททุกอย่างทุกกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นบอนเก่าโบราณเรานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มต้นนี้กันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่เขียวมานานและอันนี้เริ่มกัดสีออกสีขาวกระดูกสีเขียวลายเส้นนางสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้ว่าแผงมาจากอะไรจะเป็นพันท้ายนรสิงห์หรือว่าอ่าพวกมิ่งมังคลป้านันก็ไม่เข้าใจ เพราะอันนี้จะออกสะโพกแบบยาวออกยาวๆนะคะ ใบออกยาวๆสวยมากเลยกำลังเริ่มกัดสีมานะ เพื่อนๆจ๋าเอาป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ป้านันเห็นมีต้นเดียวนะเนี่ยต้นเดียวสวยๆเลยไม่รู้แผงมาจากอะไรนะคะ อ่าแคปได้แคปนะคะเจ็ดสิบบาทไม่รู้ชื่อเนาะไม้แผง อ่าต่อมาจะเป็นเจ้ากรุงลงกา เจ้ากรุงลงกานี่ก็สวยเป็นบอนอ่าสวยๆเลยเพื่อนๆจ๋าเจ้ากรุงลงกาอ่าอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทมีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋ามีจำนวนเยอะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะเจ้ากรุงลงกานี่ก็เป็นบอนที่สวย สีเหมือนสหัสเดชะเหมือนกวนอิมนะคะเหมือนปีก อ่าเหมือนปีกนางฟ้านะคะแต่อันนี้จะออกสูงอ่าเขาจะเป็นฟอร์มสูงหน่อยนึงนะคะเจ้ากรุงลงกานะคะจะสูงกว่าเพื่อนนะคะ จะสูงกว่าเพื่อนอืมจะขาวสวยเลยเจ้ากรุงลงกานะคะมีหลายนะคะมีเยอะมีเยอะ มีเยอะเลยสีขาวๆนี่เยอะเลยนะคะเดี๋ยวใครอยากได้ทำฟอร์มกอจัดสั่งได้เลยป้านันให้สามต้นสองร้อยนะคะต้นเดียวเจ็ดสิบบาทนะคะต้นเดียวเจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อย เอามาขาวอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็นพระบังโพยภัยอันนี้ก็จะกัดขาวแล้วก็จะขอบเป็นอ่าเป็นฉัตรอย่างนี้นะคะอันนี้พระบังโพยภัยเป็นเทวดาประจำเสาเรือนนะชื่อเขาดีมากเลยนะเพื่อนเพื่อนจ๋าอยู่ในตับ อ่าเสาอ่าเขาเรียกอะไรตับเสาเรือนนะคะอันนี้นะเทวดาประจำบ้านนะคะ พระบังโพยภัยอันนี้ก็จะขาวสวยเหมือนสหัสเดชะนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าปนันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะพระบังโพยภัยอันนี้ก็มีจำนวนนะคะเพื่อนๆจ๋ามีอยู่ตู้อื่นอีกหลายต้นนะป้านันไม่ได้เอามารวมกันเพื่อนๆเอาแล้วเดี๋ยวป้านันไปเลือกให้นะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะอันนี้จะสายแดงๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นสีมรกตนะคะสีมรกตจะกัดแดงสวยอ่าอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะชอบนอกตู้อ่า อันนี้จะเป็นสีมรกตอ่ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน สีมรกต อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิก็เจ็ดสิบบาทนะคะเอาจัดไปเลยเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ็ดสิบบาท นี้ต่อต่อมานะคะต่อมาอันนี้จะเป็น อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวป้านันดูสินายแสงใหญ่นะคะนายทองแสงใหญ่เอาเจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสิบบาทในทองแสงใหญ่นะจะเป็นบอนโบราณแล้วเนาะ อยู่ในตับเอ่อเอ่อเดี๋ยว ตับวีรชนนะคะอ่านี่จะเป็นง้าวกวนอูเอาง้าวกวนอู โตขึ้นนางจะใบใหญ่กว่ากวนอูนะคะง้าวกวนอูเนี่ยเอาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันใบดกๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยนะคะ ง้าวกวนอู ใครอยากได้อะไรทักมาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากได้อะไรทักมาเลย ต่อมาอุ้ย อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นร่ำรวยเอาร่ำรวยนะคะเอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเหมือนกันอ่าเจ็ดสิบบาท แคปได้แคปนะคะแคปได้แคปกันเลย อุ้ยอันนี้สวย อันนี้จะเป็นสีปราดนะคะสีปราดเอาอันนี้ยิ่งยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆจ๋ายิ่งแก่ต้นยิ่งสวยอันนี้ก็ลูกกระดกนะคะ ถ้าเขาได้ยุบออกมาแล้วลูกดกมากเลยสีปราดนะคะเจ็ดสิบบาทอ่าวันนี้นะไซส์หนึ่งร้อยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าไซส์หนึ่งร้อยเดี๋ยวลูกออกละ เจ็ดสิบบาทวันนี้มาให้จัดกันไป รัวรัว อ่าเปอะเปอะอย่างนี้เลยอ่าจะเป็น แก้วมังกรอ่าแก้วมังกรอ่าป้านันก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อป้านันมานี่สวยจังเลย แก้วมังกรนะคะ ใคร อยากได้รีบเลยนะเป็นไม้ป้ายนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าเป็นไม้ป้าย สวยๆกันเลย ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นไก่ฮาวายไก่ฮาวายก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสิบบาทเหมือนกันอ่าใครสะสมไก่นะคะ ถามได้นะว่าป้านันมีไก่อะไรมั่งเพราะว่ามันอยู่กระจัดกระจายกันเลยป้านันผ่าเลื่อยมั่งแยกหน่อมั่งนะคะ ถามได้ว่าต้องการไก่อะไรมั่งป้านันจัดหาให้เลยนะคะอ่านี่ไก่ฮาวายเจ็ดสิบนะคะ หืม ต้นนี้เพื่อนๆจ๋า นี่มัตสุหลีต้นนี้หืม หน่ออ้วนตุ๊บเลยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันมัตสุหลีนะคะมัตสุหลีเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะมัตสุหลีสะสมได้สะสมเลยเป็นบอนโบราณเราที่สวยมากนะคะ สะโพกเขาจะใหญ่อันนี้จะธัญมณีธัญมณีนี่รอยจุดละรอยด่างใบขาวโตขึ้นนะเหมือนพันดาวนะคะแต่หน้าเขาใหญ่กว่าพันดาวนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้เจ็ดสิบบาท ไซส์หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์หนึ่งร้อยจะป้านันมาให้เจ็ดสิบบาทนะคะนี่ เริ่มกัดสีผ่องมาแล้วนะ อ่าต่อมาแตงโมแตงโมนะคะวันนี้ก็ให้เจ็ดสิบบาทอ้าว หน่ออ้วนๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เจ็ดสิบบาท อันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเขื่อนป่าสักจะเป็นบอนใบสีแดงๆหนาๆขึ้นเงานะคะโตขึ้นนะอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยแต่ว่าแดงเข้มนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าจัดไปเลยเจ็ดสิบอันนี้จะเป็นมณีทองอ่ามณีทองก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะมณีทองนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่ามณีทอง เจ็ดสิบบาททั้งนั้นเลยวันนี้จับอะไรก็เจ็ดสิบอ่าอันนี้ทุ่งรัตนาน้องมีชื่อว่าทุ่งรัตนานะคะ เจ็ดสิบบาทกันเลยนะคะ มัสลีต้นนี้ นางใหญ่นางอวบจริงๆเลยนะคะ ใครอยากได้นะไปจับฟอร์มกอได้เลยนะราคานี้นะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนใบดกมากเลยเพื่อนๆจ๋าเอาเจ็ดสิบบาทเลย วันนี้จัดโปรให้ราคาเจ็ดสิบบาททุกอย่างทุกต้นทุกกระถางนะคะ เจ็ดสิบบาทค่าส่งก็เจ็ดสิบ ปลายทางเก็บปลายทางก็เจ็ดสิบนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นนพเก้าป้ายสวยมาก ครบองค์เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาเรียกว่าครบหน้าเลยมีครบทุกสีนะคะ อ่าให้เจ็ดสิบบาทนะคะนพเก้า ไม้ป้ายไม้ด่าง สวยเลยนะคะ อ่าต้นนี้ป้านันลืมชื่ออีกแล้วนะอ่าสีหวานหวานสวยๆเขามีชื่อเด้อแต่ป้านันลืมชื่ออ่าใครอยากได้จัดมาเจ็ดสิบบาทแคปได้แคปเลย เจ็ดสิบบาทนะคะ อืมอันนี้ก็สวยนี่อันนี้ก็มีแววสวยอันนี้จะเป็นอะไรนะ อะไรนะ ดาราอะไรสักดาราลายอันนี้ดาราลายนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็จุดสวย ออกมาแล้วสวยกัดสีสวยมากนะคะดาราลายนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ สีปราดป้านันเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้อีกต้นหนึ่งป้านันเห็นว่าสวยมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเม็ดสีเขาสวยมากเลยอืมเป็นไม้แยกหน่อป้านันมาต้นสูงใหญ่แล้วนะนี่ไม่ไม่เล็กเลยนะคะไม่เล็กเลยค่ะสูงใหญ่กัดสีสวยๆอ่ะเจ็ดสิบบาทนะคะป้านันลืมชื่อไปแล้วนะคะ เจ็ดสิบบาทแคปได้แคปเลยนะคะแคปได้แคปเลย ต้นต่อมานะคะอันนี้จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะเพื่อนๆจ๋าหนุมานหักด่านนะให้เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะหนุมานหักด่าน ต้นนี้นะคะโอ้โหกัดสีสวยมากเพื่อนๆจ๋าผีเสื้อสมุทรนะคะป้านันก็มีจำนวนเยอะนะคะเอาให้เจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะสีม่วงๆนะคะ ใครชอบโทนสีม่วงนะคะเจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยนะคะจัดไปเลยราคานี้จัดกันได้เลยนะคะทำฟอร์มกอเลยสองร้อยไปแล้วสวยเลยนะคะ ต้นต่อมานี้จะเป็นเทพนรสิงห์นะคะเพื่อนๆจ๋าเทพนรสิงห์อ่าเทพนรสิงห์โตขึ้นมาก็สวยนะคะเขาจะเป็นบอนแข้งนะคะเทพนรสิงห์เอาให้เจ็ดสิบบาทนะเนี่ยราคาหนึ่งร้อยให้เจ็ดสิบนะอ่าเทพนรสิงห์นะคะ นี่จะเป็นพลอยชมพูอ่าพลอยชมพูก็ให้เจ็ดสิบบาทนะเลือกกันเลยนะคะว่าจะเอาอะไรนะคะ พลอยชมพู ต้นนี้จะเป็นสิบหมื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋าสิบหมื่นนะป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสิบหมื่นก็สวยนะคะสิบหมื่นจะเป็นบอนแบบ สวยๆมาแผงมาจาก มิ่งมหามงคลนะคะนี่สิบหมื่นนะคะ สวยมากเลยนี่สวยงามโซนนี้กันเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้จะมีอัมพรอัมพรแล้วก็หยาดฝนผู้ใหญ่โชติอ่ะกระถางนี้ได้ใครได้ก็โชคดีเลยสองต้นในกระถางเลยเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แยกหน่อมานะอันนั้นก็ปักปักตอนมาหน่อมันไม่ไม่โตเท่าไหร่พอมานั่นแล้วมันสมบูรณ์เลยสวยเลยเพื่อนๆจ๋าเอาสองต้นในกระถางให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลย หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะ อ่าต้นต่อมาจะเป็นนพเก้าเนี่ยมาแยกหน่อมันดีอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วมันอ้วนตุ๊บเลยเพื่อนๆจ๋ามาให้เจ็ดสิบบาทนะคะ มาแยกหน่ออ้วนอ้วนเนี่ย พอปนันรอให้ต้นเขายุบแล้วค่อยเอามาผ่า จนหน่อเขาขึ้นมาแล้วปนันก็เลยเอาแยกหน่อเฉาะหน่อออกมา สวยเลยอันเนี้ยอันไหนได้แยกหน่อสมบูรณ์มาก อันนี้ชมพูพญาเอาชมพูพญาโตขึ้นนางก็จะสีชมพูสวยๆเลยอันนี้ก็สองต้นในกระถางเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะชมพูพญา ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นฟีนิกซ์นะคะเพื่อนๆจ๋าฟีนิกซ์ก็สวยดุดันนะนี่ฟีนิกซ์อ่ะ สวยเอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะฟีนิกซ์นะคะ อืม แก้วมังกรต้นนี้ สวยมาก สวยมากเลยอ่ะเจ็ดสิบบาท ม้านินมังกรหรือว่าแก้วมังกรป้านันลืมชื่อนะสับสับสนชื่ออีกแล้วเอาเจ็ดจัดไปไม่ต้องมาสนใจป้านันเด้อเรื่องชื่อป้านันชอบพูดกลับกันอยู่เรื่อยเลยนะคะ ป้านันลืมชื่อเนาะบางทีนึกได้แต่คำท้ายนะคะเอา สวยๆเลยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็น กระเบนนะคะกระเบนกระเบนแดงอ้าวกระเบนแดงก็ให้เจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยเหมือนกันนะคะกระเบนแดงนะคะกระเบนแดงป้านันก็มีจำนวนเนอะใครอยากได้ทำฟอร์มกอสั่งได้นะคะสามต้นสองร้อยนะคะสั่งทำฟอร์มกอได้นะคะ ต้นหน่อมานะคะอันนี้จะเป็นหงสุวรรณหน่ออ้วนๆเลยนะหน่อหัวใหญ่ๆหน่ออ้วนเลยอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะหงสุวรรณนะคะ เป็นไม้แยกหน่อแยกหัวป้านันมาเนอะอ้วนตุ๊บเลย ต้นสูงใหญ่เลยนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะอันนี้จะเป็นหมอนะคะหมอจินดาหมอจินดานะคะเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะหมอจินดาเอาเจ็ดสิบบาท หมอจินดา อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นอ่ามงคลทรัพย์หรือว่าทรัพย์มงคลอ่านี้ก็เจ็ดสิบบาทหน้างามมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าหน้างามหน้าสวย เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะ กระถางต่อมาอันนี้ออกลูกแล้วเนี่ย ตาระแม่กุสุมา ตาระแม่กุสุมานี่มีลูกน้อยติดมาแล้วนะ มีลูกน้อยติดมาแล้วนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ ตาระแม่กุสุมาค่ะ นางก็สวยสีชมพูหวานๆนะคะ สีชมพูหวานๆนี่ อ่า หงสุวรรณป้านันเยอะเนอะ หงสุวรรณเยอะเลยนะคะ ต้นต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ หนุมานเข้าเฝ้าก็เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็มีจำนวนนะคะ ใครอยากทำฟอร์มกอได้เลยอย่างละสามต้นสามต้นนะคะ สั่งป้านันจะทำได้เลยนะคะ สามต้นสองร้อย อันนี้จะเป็นทรพา ทรพาก็น่าจะออกสีชมพูหวานๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะกัดสีไปเรื่อยนะคะ จะกัดสีไปเรื่อย กระถางนี้มีสองต้นในกระถางเด้อสองต้นในกระถางเอาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ชอบลูกดกนะคะ ทรพาลูกก็ดกนะ อึ๊บ ต่อมาอันนี้จะเป็นเข่าไม้แก้ว เอาเข่าไม้แก้วนี่ก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ เข่าไม้แก้วนี่หัวจะเล็กหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าหัวเขาจะเล็ก เขาไม่ค่อยมีจำนวนนะคะ ทำจำนวนได้ยากมาก อ่า ต้นนี้ไม่รู้อะไร ต้นใหญ่ๆเนี่ย ไม่รู้ว่าแผงมาจากอะไรเพื่อนๆจ๋าเนี่ย สวยๆเลย ไอ้ใครชอบ ใครชอบโทนนี้นะคะ ใครชอบโทนนี้ใหญ่ๆ ป้านันก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าแผงมาจากอะไร เอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ใครชอบนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของเจ็ดสิบบาทเลย ต้นใหญ่ๆนะคะ ต่อมานี่ชมพูหวานๆนี้จะเป็น เอ่อ อีเหนาบุษบาหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆจ๋าเอาเจ็ดสิบบาทกันเลยอ่ะจัดไป อ่ะต่อมาเอาอันนี้ก็จะเป็นยักษ์ ยักษ์อะไรอีกเนาะฮะ ไปนี้ยังไม่ทันผึ่งหมดนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะเป็นยักษ์อะไรป้านันลืมอ่ะจัดไปใครอยากได้นะคะ จะเป็นยักษ์นะคะเจ็ดสิบบาทอ่ะสวยๆใหญ่ๆกันเลย เจ็ดสิบบาทกันเลยนะคะ อืมอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นเท้าสัตรุงอืมสองต้นเลยเพื่อนๆจ๋าสองหน่อในกระถางเลย อ่าใครได้กระถางนี้ฟุกเลยเท้าสัตลุงนะคะ สองหน่อในกระถางอ่ะป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยสองหน่ออ้วนๆเลยนะคะนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะด้านนี้จะเป็นไม้แยกหน่อป้านันทั้งนั้นเลยนะคะ อยากได้อะไรสั่งได้เลยนะคะอยากได้อะไรสั่งได้เลย เบอร์โทรป้านันก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะโทรมาแอดไลน์มาเบอร์นี้เลย อ่าต้นนี้อีกนะอ่าสีหวานๆถ้าใครไม่สนใจเรื่องชื่อป้านันลืมชื่อไปหมดแล้วอ้าวเจ็ดสิบบาทนะคะ งามงาม ต่อมานะคะ ต่อมาแข็งมากเลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน สวยๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นนางรากสดเทวี ป้ายสวยมากเพื่อนๆจ๋าป้ายสวยมาก ฝั่งนี้ออกมาจะกัดกัดเป็นลายเหมือนไทยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าเอาให้เจ็ดสิบบาทนะคะสามกระถางสองร้อยใครอยากได้เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ รวมกันสองกระถางก็ได้หรือสามกระถางก็ได้นะไปจะได้กอใหญ่ไวๆนะคะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนชอบออกหน่อเยอะนะเป็นเป็นบอนที่ชอบหน่อเยอะเหมือนกันรากสดเทวีอ่ะ หน่อออกเยอะๆนะคะอ่าเจ็ดสิบบาทป้านันให้ไป ต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อเนอะลืมชื่ออ่ะกระถางนี้ก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทสวยๆกันเลยเจ็ดสิบบาทนะคะแคปได้แคปนะคะชายชนก็เจ็ดสิบนะคะชายชนก็เจ็ดสิบบาทนะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี่ ไซส์ใหญ่ก็ให้เจ็ดสิบนะคะ สวยๆป้ายสวยๆกันเลยนะคะ เจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยอ่ะอันนี้ก็ไซส์ใหญ่อ่ะป้านันเอามาโละให้เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอ่า หมอชาญยุทธนะคะหมอชาญยุทธออกจะนั่นแล้วนี่สวยเลยไซส์ใหญ่เลยหมอชาญยุทธนะคะกัดสีออกมาแล้วนะคะเอาให้เจ็ดสิบบาทนะคะ มาจะเป็นเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณกำลังเริ่มกัดสีนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเขากัดเต็มที่ชมพูจ๋าๆกันเลยนะอ่าอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเหมือนกันนะคะเจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเหมือนกัน ไซส์ใหญ่ๆเลยนี่อ้าวเจ็ดสิบบาทนะคะอยากเอาไปทำฟอร์มกอก็จัดเลยนะสีชมพูหวานๆเลยนะคะกัดสีเต็มที่ใหญ่เต็มวัยนะคะ เป็นนกหัสดายุนะคะเพื่อนๆจ๋าใครชอบโทนใบแหลมนะคะอ่าชอบใบแหลมๆเนาะใบดกด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่ค่อยจะได้ยกอ่ะนี่นะ โทนนี้เลยนะคะสีออกนี่นี่เลยนี่สวยเลยนกหัสดายุอ่าเจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยนะคะ เจ็ดสิบบาททั้งนั้นเลยวันนี้นะคะอันนี้จะเป็นกิรินีเทวีอ้าวนี่สวยๆหวานๆกันเจ็ดสิบบาทเหมือนกันวันนี้มาจัดโปรให้เจ็ดสิบบาทนะคะใครอยากรวมนะคะเลือกซื้อกันได้เลยสั่งซื้อกันได้เลยเจ็ดสิบบาทนกหัสดายุก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันมาด้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามาด้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็นหลวงราชพฤกษ์นะคะหลวงราชพฤกษ์ก็เจ็ดสิบบาทเอาใครอยากไปทำฟอร์มกอเนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นเกาะเลยนะคะต้นใหญ่ๆเลย อยากไปทำฟอร์มกอนะคะสองร้อยบาทสามต้นนี่ไปแล้วใหญ่ใส่กระถางแปดกระถางสิบกันเลยถ้าสามต้นรวมกันนะคะนี่ต้นไม่เล็กนะคะเพื่อนๆจ๋าไปอยากทำฟอร์มกอสีหวานๆนะคะสามกระถางสองร้อยเท่านั้นนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี่นะคะเกาะนี้เลย อ่าต่อมาจะเป็นนางสวหะอ่านางสวหะใครก็อยากเอาไปทำฟอร์มกอก็จัดเลย ใบดกๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีสวยๆกันเลยนี่นางสวหะนะคะน่าสะสมนะคะเป็นบอนน่าสะสมตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าๆโบราณแล้วเนาะ นางสวหะอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทกันเลย ต่อมาต่อมาอันนี้จะเป็นพระพันวษาพระพันวษานี่ก็ใบดกๆกันเลยอ่ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน พระพันวษาอือหือหนุมานเข้าเฝ้าต้นนี้เพื่อนๆจ๋าสีหวานแหววเลยใบก็ดกอ่ะกระถางเดียวใบห้าหกใบเลย นี่สีหวานๆเลยเจ็ดสิบบาท สามกระถางสองร้อย ซื้อกันให้แบบเอาไปจัดให้แบบสะใจกันเลยอ่ะอันนี้ก็สวยนี่เป็นบอนใบยาวนะคะบอนใบยาวๆนี่อ่าก็ให้เจ็ดสิบบาท จะเป็นเรื่องพระนารายณ์หรือนารายณ์เรืองภพมนันสับสนอยู่ฮะ อ่าเลือกไปจัดไปเลยนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้อะไรอีกลืมชื่อไปแล้วอ่ะอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋านี่ก็สวยเอาเจ็ดสิบบาท ไม่รู้ว่ามีกี่กระถางถ้าเอาเพื่อนๆเอาหลายถางต้องไปเลาะดูตู้อื่นอีกละตู้นี้เห็นหนึ่งกระถางนะคะเจ็ดสิบบาท โครงใบนะลายเส้นนางสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า เจ็ดสิบบาทนะคะ อืมหนุมานเข้าเฝ้าเยอะเลย นี่จะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์อ่ะ ป้านันจะหยิบไอ้ที่ว่าใบดกๆแล้วเตรียมออกลูกให้เลยนี่มีลูกมาแล้วนี่ อ่ะเจ็ดสิบบาทนะคะไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายนะคะเขามีสองชื่อนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะใครเอาป้านันจะเลือกต้นใหญ่ๆต้นอ้วนๆให้เลยนะคะ ใบดกๆต้นอ้วนๆให้กันเลย อึบอึบอึบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าต้นนี้จะเป็นสยามเพร์ลอ่าสยามเพร์ลนะคะอ้าวก็เจ็ดสิบบาทอ่าสยามเพร์ลก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะป้านัน อะไร อะไรสักอย่างป้านันลืมชื่ออีกแล้วเนี่ยอ่า ป้านันลืมชื่อป้านันลืมชื่อศรีธนนชัยอ่าศรีธนนชัยอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าศรีธนนชัยนี่ได้จำนวนยากมากนะจำนวนเขาได้น้อยมากเลยนะคะ อ่าทำยากมากอ่าเจ็ดสิบบาท ยังจะสวยไปกว่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเขาจะมีติ่งหูด้านหลังนะ เขาโตเต็มวัยเขาจะติ่งหูสวยกว่าสีปราดเยอะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยกว่าสีปราดเยอะเลย อันนี้จะเป็น หนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงนะคะเอาเจ็ดสิบบาทนะคะหนุมานเชิญธง เจ็ดสิบบาท ใครอยากได้นะคะตะวันชิงภพไซส์ใหญ่ๆเลยวันนี้มาจัดให้เจ็ดสิบบาทนะคะตะวันชิงภพ ใครอยากได้รีบสั่งป้านันเลยเนอะ อ่านี่จะเป็นบอนใบยาวๆใบ แหลมใบหอกนะคะนี่ยาวพลิ้วสวยเลยลุกขึ้นเลยอ่าป้านันเห็นอยู่ต้นเดียวนะเนี่ยตู้เนี้ย ถ้าใครเอาหลายต้นป้านันต้องไปค้นดูตู้อื่นอ่ะต้นนี้สวยมากเลยแล้วมีอ่า ชมพูพญารวมมาด้วยเนี่ย พลอยชมพูอ่า สองต้นในกระถางเจ็ดสิบบาท สองต้นในกระถางเจ็ดสิบบาทนางสวยมากเลยใบนางพลิ้วมากเลยนะคะสวยๆเลย จัดกันเลยนะคะเจ็ดสิบบาทก็สวยได้นะคะ อือหือสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าไก่อมรินทร์ป้านันต้นนี้สวยมากเลยกัดสีสวยเต็มที่แล้วไก่อมรินทร์นะคะอ่ามีให้เจ็ดสิบบาทไซส์ใหญ่ๆกัดสีกันเลยนะคะไก่อมรินทร์รู้สึกจะเห็นมีสองสามต้นเท่านั้นนะคะไก่อมรินทร์หน้าสวยๆเลยอ่า ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีไก่ราชาวดีก็เจ็ดสิบบาทนะคะไก่ราชาวดีก็เจ็ดสิบไก่อมรินทร์ก็เจ็ดสิบแต่อันนี้โหใหญ่มากเขาจะอยู่ในไซส์หนึ่งร้อยกว่าเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะแต่ป้านันเอามาจัดเป็นโปรให้เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ไก่อมรินทร์อันนี้ไก่ราชาวดีเอาใครอยากได้ไก่อะไรก็เลือกมานะคะอยากได้ไก่อะไรก็เลือกมา อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิอ่าเจ้าจักรพรรดินะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้อะไรสั่งได้เลยนะคะเจ็ดสิบบาทเท่านั้น อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงอ่าหนุมานเชิญธง โอ้อันนี้จะเป็นอ่าเทราปตีแผงเพื่อนๆจ๋าเทราปตีโอ้ยสวยมากหน้าหวานมากเอา เอามาจัดเป็นโปรให้เพื่อนๆสวย ต้นนี้สวยเพื่อนๆจ๋าอ่าใครอยากได้รีบทักมาเลยให้เจ็ดสิบบาทหาไหนไม่ได้แล้วเทราปตีสวยมากเนี่ยต้นนี้ แผงออกมาสวยมากจริงๆเขาจะออกหน้าด่างๆดำๆแต่กระด่างสวยแต่อันนี้จะออกสีชมพูกัดขาวนะคะแผงสวยมากเลยเทราปตีต้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นยักษ์รณพักอันนี้ยักษ์รณพักอ่าอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทอันนี้ก็ยิ่งแก่ต้นก็ยิ่งสวยยักษ์รณพักนะคะ อันนี้จะเป็นมะนีแดงอ่ามะนีแดงก็ยิ่งสีเข้มๆออกเหมือนม่วงมงคลนะคะแต่อันนี้เขาออกแดงถ้าเป็นม่วงมงคลก็ใบคล้ายกันนี่แหละแต่ออกสีม่วงนะคะอันนี้ออกสีแดงนะคะ ใครอยากได้อะไรรีบทักมา พญาพันวังพญาพันวังก็เจ็ดสิบบาทอ่าสนใจต้นไหนรีบทักมากันเลยเนอะ อ่าเสือพรานเสือพรานก็เจ็ดสิบบาทนะคะเสือพรานอันนี้ก็เป็นบอนที่ใหญ่ที่สูงนะคะเจ็ดสิบบาท สวยๆกันเลย อ่าต้นนี้ป้านันจะไปถึงเอื้อมถึงไหมเนี่ย ต้นนี้จะเป็น อึบอึบ อันนี้ก็จะออกแผงไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นนางวิชุดานะคะเนี่ยนะลายสวยเลยเพื่อนๆจ๋าใครชอบนะผ่าจนแผงนะคะเพื่อนๆจ๋าแผงสวยนะ แผงไม่สวยไม่ว่าเลยนี่แผงสวยนี่ แผงสวยมากเลยเจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้อะไรก็ทักมาเนอะอยากได้อะไรก็ทักมา ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยที่ป้านันบอกว่าตอนเล็กๆเขียวๆอ่ะแต่พอเขาได้กัดสีมาเขาจะสวยอลังช่างมากเลยเนี่ย ตอนเล็กๆเขียวพากันเขียวทั้งตู้เลยนะอันเนี้ย พออายุมากแล้วเขาก็เริ่มกัดสีมาพอกัดสีนี่จำโครงเดิมไม่ได้เลยสวยเนี่ยอันนี้ก็เริ่มกัดสีเดี๋ยวแดงเต็มใบนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นชนะมารหรือชนะศึกอะไรสักอย่างเนี่ยเอาเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน เจ็ดสิบบาทอ่าสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะพอประมาณนี้นะคะวันนี้จะมาจบตรงอ่าตู้เขียวๆแต่ว่าให้รู้ว่าเขียวแล้วกัดสีมานางจะสวยมากนะคะเนี่ยเห็นเขียวๆอย่างเงี้ย ข้ามปีแล้วสวยมากเพื่อนๆจ๋าอ่าวันนี้ป้านันก็มาจบตู้นี้เนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะคนไหนเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามกดไลค์ถูกใจให้ป้านันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะพูดผิดพูดถูก ไปอะไรพูดผิดไปก็อย่าถือโทษโกรธป้านันนะคะหลงหลงลืมลืม ไปทั่วเลย อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ